มันคือชุดอะไรอ่ะใครก็ได้บอกตอบผมที ไอฮายา ไอฮายาเซ ฮะฮายัดฮายัดชื่อเฮียอะไรวะเนี่ย
เตะไอ้เหี้ยอ่านให้มันถูกหน่อย
ฮายาเตะตรงไหนเขียนยังไงฮายาเตะ
เตะเหี้ยมันต้องเป็น ที อี ไอ้คุย
เออก็ก็บอกว่าฮายาเซ
มั่วซั่วไอ้สัตว์กูบอกฮายาเตะฮายาเตะเหี้ยอะไร
เอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
ฮายาเซไม่ใช่เหรอ
ฮายาเตะเตะเตะไอ้เหี้ยเตะฮัลโหล
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มันมันมันคือเซตอะไร
มันคือร้อยสิบเพื่อนมันคือร้อยสิบ
ไม่กูเอาเซตไว้หกชนชนไหวปะ
ไหวไหวไหวกูโดนไอ้กู
มึงฆ่ากูดิ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูหิวเดี๋ยวมึงแย่งกูคิวนี่ยิงกูดิ
ไม่ยิงไอ้เหี้ยตำรวจไม่ยิง
กูจะเอาคอ โอ้
กูยิงให้มันเกือบตายได้เอาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไว้หกมาชน
ทนไหว
ไปนะ เดี๋ยว
นี่หกทนไหว
ไม่เดี๋ยวมึงเก็บของกูโมแมวอ่ะ
อู้เก็บที่อะไรไอ้เหี้ยของที่นี่กูไม่เอาหรอกกู
เซตละห้าสิบมันขายได้กี่บาทอ่ะ
ก็ก็หลายอยู่อะ
ก็ยิงดิ อ้าวเขาดิดเหรอ โหเฮียอ่ะยิงกูดิ เข้าไปในห้างถึงจะไปเป็นพนักงานแบงก์
ตีมาตีมา
จะตีก็ตีออกมา
โอ้ยอดสองแสนเหลือตา เฮ้ยเพื่อนกูขออย่างเดียวอย่าเก็บของกูนะถ้ากูยิงได้อ่ะไอ้เหี้ยกูเพิ่งมาเล่นนะกูอยากได้ของอ่ะเข้าใจปะ
เออโอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงคอยดู
ห่วงของจังเลยสัตว์เอ้ย
มึงมึงคอยดูมึงคอยดูแล้วกัน ไม่อย่าอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะให้กูเก็บคนเดียว ให้กูโชว์ power อ่ะรู้จักปะ โชว์พลังอ่ะ
เฮ้ย
กูได้ร้อยห้าสิบ
เออมันมันใช่เหรอ
ไม่ธรรมดาว่ะ
กูได้ร้อยห้าสิบไอ้เหี้ย
วะไอ้เหี้ย มันใช่เหรอวะอย่างนั้นอ่ะ
กูได้ร้อยห้าสิบเว้ยไอ้เหี้ย
โปปะเนี่ย
ไม่โป
อ๋อ โปมาปะเนี่ย
ไม่โปไอ้เหี้ยโปทำเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูได้ร้อยห้าสิบเพื่อนไอ้สัส
เอาดีๆนะไอ้สัตว์เอาดีๆนะ
เออ เออมึงโคบกูด้วย เฮียมึงไม่ต้องกลัวกูหรอก
เอาดีๆนะไอ้สัตว์
เมื่อกี้มันไปเปิดโปรมาก็
<laughs>
ไอ้เหี้ยใช่ปะเนี่ยโหล
เอ้ยใช่เฮียของกูให้เพื่อน
ใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเริ่มระแวงนะไอ้สัตว์นะมึงอย่านะ
เออใช่ ไม่เป็นไรโดนแบนก็โดนแบนด้วยกัน
โดนแบนด้วยกันเหี้ยอะไรกูรู้จักมึงไอ้คุย
<laughs> มึงโคบไปกูดิ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คขอเช็คนะ
เออเออเช็คเลยเช็คเลยเช็คเลยเช็คเช็คเช็ค
ให้ให้ให้
เออเอา
เช็คเลยเพื่อนเฮ้ยโคบโคบไปกูเพื่อนถ้ามึงไม่อยากโดนแบนเพื่อนเพื่อนโคบไปกู